จริงๆอสมที่นี่เขาเขาเขาจะเข้มแข็งเขาจะทำงานเป็นอาสาสมัครได้จะเห็นในพื้นที่นะเขาจะมีการคัดกรองเพราะว่าพื้นที่เราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความมีความเสี่ยงมีความเสี่ยงหลายอย่างเพราะเรามีชนเผ่าเยอะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ติดกับชายแดนด้วยในเรื่องของเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะเอาถามเบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุก่อนเป็นยังไงบ้างคะ
แต่วันนี้
เบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุที่รัฐบาลให้
ได้ได้ยัง
ได้อยู่ได้
ได้เราไปทำอะไรคะ
ก็ใช้จ่ายในครัวเรือน
ค่ะ
เออ
นี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้มารับฟังนะคะปัญหาในพื้นที่นะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยในฐานะที่เป็นสสเป็นผู้แทนก็ถือว่าต้องไปปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านนะคะได้รับฟังมายังไงก็ต้องสะท้อนออกไปให้ประชาชน
ค่ะ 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 ใช่ ก็ต้องสะท้อนไปวันนี้ก็ปัญหาที่หนักที่สุดก็ปัญหาเรื่องข้าวโพด
อ่า
ข้าวโพดตอนนี้เขาไม่รับจำนำเขาเป็นประกัน ในพื้นที่ไปดูเถอะคนที่ชาวไร่ชาวนาที่เขาปลูกข้าวโพดอ่ะส่วนใหญ่เขาไม่มีเอกสารสิทธิ์
อืม
เมื่อเขาไม่มีเอกสารสิทธิ์เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ไปลงชื่อในการที่จะเป็นผู้ที่ผู้ผลิตข้าวโพด
ค่ะ
ค่ะแล้วชาวบ้านตอนนี้ก็จะต้องประท้วงกันอีกละ เขาถามว่าเมื่อก่อนนี้จะมีข้อหนึ่งบอกว่าจะต้องผ่านประชาคมหมู่บ้านก็คือให้กำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอะไรนี้เซ็นตอนนี้เขาบอกให้ชะลอไว้ก่อนชะลอไว้ก่อนชาวชาวชาวสวนไร่ข้าวโพดเนี่ยเขาก็มีปัญหา
อืม
มีปัญหาว่าเวลาข้าวโพดราคาตกเนี่ยใครจะช่วยเหลือเขาเขาจะไปรับเงินจากธกสยังไงในเมื่อเขาไม่ได้ไปลงไปลงชื่อไว้อย่างเงี้ยมันก็เป็นปัญหาวันนี้ก็
ค่ะ
ต้องต้องต้องคุยสะท้อนปัญหาให้กับรัฐบาลทราบว่าจริงๆแล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยมันไม่ใช่เหมือน พี่น้องชาวไร่ชาวนาเนี่ยไม่ได้เหมือนกับที่ท่านคิด ว่าเขาจะต้องมีโฉนดที่ดินเป็นของตัวเอง บางทีเนี่ยพื้นที่ตรงไหนว่างๆในชาวนาสักสิบไร่ยี่สิบไร่เนี่ยชาวไร่เขาก็ไปปลูกข้าวโพด นะคะปลูกข้าวโพดวันนี้ทางรัฐบาลเราเนี่ยจะจะดูแลตรงนี้ยังไงว่าจะให้ทำสัดส่วนยังไงจะจะสามารถที่จะประชาคมยังไงจะคุยกันยังไงให้มันสามารถที่จะให้ ชาวนาชาวไร่เนี่ยอยู่ได้แล้วก็เวลานโยบายของรัฐบาลมาเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหาแต่วันนี้ทุกอย่างเนี่ยง่ายๆก็ทำให้เกิดปัญหาหมด
อืม
แม้กระทั่งจำนำข้าวที่เชียงรายเนี่ย
อืม
เขาจำนำข้าวถึงเวลาเนี่ยก็โควต้าหมดโควต้าหมดก็ต้องไปประท้วงประท้วงเสร็จก็ต้องถูกจับถูกจับก็ถูกถูกจับไม่มีสตางค์ค่าข้าวยังไม่พอ
อืม อืม ชาวนาเนี่ยประท้วงเนี่ยทำไมถูกจับแต่ว่าคนที่ประท้วงไปปิดสนามบินไปยึดทำเนียบไม่เห็นถูกจับเลย
อัน
นะไปมาคะแปลกไหมคะ
อันนี้ก็เป็นปัญหา
ปิดสนามบิน
เป็นปัญหาที่มันมันมันถ้าเราเป็นกันอย่างนี้นะมันก็จะทำให้ เนี่ยความแตกแยกทางความคิดมันก็จะมีเกิดขึ้นเรื่อยๆถ้าวันนี้กระบวนอันนี้ไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นการหมิ่นศาลหรืออะไรหรือเปล่านะว่าขบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยเราจะทำยังไง
อืม
จะช่วยให้ให้รู้จักเห็นใจ คนยากคนจนหน่อย
ค่ะ
ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงเขาเนี่ยเขาไม่ไปหรอกไปเนี่ยก็หนึ่งเสียเวลาทำงาน
ใช่ ไม่มีใครอยากไปตากแดดตากฝนร้อน
หนึ่งจะต้องไปตากฝนสองจะต้อง
อ่า
เสียค่ารถ สามจะต้องเสียเวลาวันนี้ถ้าจะรับจ้างก็ได้สตางค์อันนี้ก็ต้องไปประท้วงประท้วงที่ไม่ไกลหรอกกิ่วทับยั้งเนี่ย
ค่ะ อืม อืมเกษตรกรเนี่ยเป็นอะไรที่แบบอดทนมากที่สุดแล้วถ้าไม่แบบถึงเดือดร้อนจริงๆเนี่ย
ประท้วง ไม่ไปเด็ดขาด
ไม่ออกหรอกอ่า
เกษตรกรทุกคนเนี่ยไม่เคยคิดต้นทุนตัวเองนะเจ๊ก็
ค่ะ
ไม่ได้คิดต้นทุนตัวเองว่าตัวเองเนี่ยทำงานไปกี่ชั่วโมงเนี่ยจะคิดไปรวมต้นทุนถ้าคิดต้นทุนว่าฉันปลูกข้าวนี้มีค่าปุ๋ยเท่านี้นะมีเมล็ดพันธุ์พืชเท่านี้ค่าแรงฉันเท่านี้นะค่าน้ำมันเท่านี้นะรับรองเกษตรกรขายไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาด
อืมอืมอืม
วันนี้นะมันเหมือนกับทำนาด้วยเป็นประเพณีที่ทำ
อืม ก็เลยอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยเห็นใจนะปัญหาของเกษตรกรนะคะปัญหาของ
มันต้องมันต้อง มันมันต้องอย่าอย่าเป็นคนใจดำอ่ะอย่าทำเป็นคนใจดำคนเห็นแก่ตัวแก่ได้ในในส่วนของรัฐบาลอ่ะ
คนในต่างจังหวัด อ่า ค่ะ ตอนนี้รัฐบาลเขาไปยุ่งกับเรื่องผบตรอะไรเยอะไปหน่อยนะ
อย่า โอ้อันนั้นมันไม่ใช่หน้าที่นะหน้าที่สำคัญนี่ก็คือว่าวันนี้ถ้าประชาชนเราอยู่ดีกินดีมีความสุขนะรับรองเขาสรรเสริญนายกอภิสิทธิ์แน่ๆทีวีก็อยากดูหน้าของเนาะแต่วันนี้มันเกาไม่ถูกที่คันน่ะ
อืม
ชาวบ้านจนจะตายอ่ะชาวบ้านเขาบ่นจะตาย ชาวบ้านเนี่ยจนจนนะก็เอาเงินสองพันให้คนที่มีเงินเดือนกินอ่ะ แล้วอย่างเช่นทางเหนือเนี่ยถ้าเงินเดือนหมื่นกว่าบาทขึ้นไปนี่ถือว่าเป็นเศรษฐีน้อยๆละแม่นก็อุ้ย
อืม อ่า
เออแม่นก็อ๋อมันมันรัฐบาลมันเวลาทำอะไรมันต้องคิดหน้าคิดหลังหน่อยว่าคนส่วนใหญ่เขาอยู่กันยังไงแล้วคุณก็บอกว่า
อืม
เอาเงินไปให้สองพันเนี่ยเพื่อที่คนมีรายได้จะไปให้พ่อแม่ที่ยากจนนั้นมันไม่ถูก
ค่ะแล้วอย่างต้นกล้าอาชีพแล้วคะมันมาถึงตรงนี้ไหมโครงการต้นกล้าอาชีพ
ต้น มาถึงเหมือนกันแต่ไม่ค่อยเห็นมีประชาชนให้ความสนใจเพราะเขาไม่ค่อยเชื่อถือ
อืม
อืม
ค่ะแล้วอย่างที่กรุงเทพหรือว่าในบางจังหวัดเขามีปัญหาโครงการชุมชนพอเพียงเนี่ยนะคะที่ปรับจาก เอส เอ็ม แอล มาชุมชนพอเพียงแล้วก็มีปัญหาเรื่องการทุจริตกันโครงการชุมชนพอเพียงที่นี่มีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็ที่ที่สอบถามดูเนี่ยก็ยังไม่ไม่ได้รับเงินหรืออะไรมาแต่ก็มีส่วนหนึ่งก็บอกว่าถ้าไม่เอาโครงการนี้น่าจะไปได้เงินอะไรเนี่ยแต่เราสอบข้อที่จริงเนี่ยเราเรายังไม่ถึงตรงนั้นเรายังไม่ได้คุยกับชาวบ้าน
อืม ค่ะ แต่ว่าโครงการที่
แต่ว่าถ้า ถ้างบ เอส เอ็ม แอล สมัยท่านทักษิณเนี่ยก็คือเป็นการสร้างการเรียนรู้ให้กับประชาชนจริงๆ
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมว่า คน เราเป็นสสบ้านนอกเนี่ยเราจะเข้าใจถ้าเวลาพ่อแม่อุ้ยพ่ออุ้ยเนี่ย ที่เขาไปประชาคมในหมู่บ้านเนี่ยเราจะไปร่วมด้วยแต่เราไม่มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นเพราะเราต้องถือว่าเป็นผู้สังเกตการเท่านั้น
ค่ะ
ความคิดเห็นนี่ต้องเป็นของชาวบ้านแท้ๆเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของคนในหมู่บ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเต็มลานวัดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใครจะเอาอะไรก็ยกมือขึ้น และจะทำอะไรก็ได้หนึ่งสองสามสี่เรียงกันและใครสมมุติว่าจะทำศูนย์อสมคนยกขึ้นมีกี่คนเขาจะใส่คะแนนไว้บางคนบอกว่าอยากทำให้ศูนย์ผู้สูงอายุก็ยกมือไว้ ใช่ไหมอยากทำศูนย์เรียนรู้เรื่องนี้ก็ยกมือ
อืม
แล้วก็มาดูว่าคะแนนไหนมากกว่าแล้วก็จะให้โครงการนั้น
อันนี้เป็นพื้นฐานประชาธิปไตยเลยนะตั้งแต่รากหญ้าเลย
ประชาธิปไตยแท้จริง ฮะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ละ
ค่ะ
มันมีเหมือนคนชี้นำว่าต้องทำนั้นอย่างนี้นะซื้อตรงนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แต่ถ้าคุณแนวคิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเป็นการคิดดูถูกประชาชนอะว่าเอ้ยโทษนะ
อืม อืม
คิดดูถูกประชาชนว่าประชาชนคิดไม่เป็นเนี่ยอย่างนี้มันก็จบ
ค่ะ
มันก็เดินไปไม่ได้
เรียกว่า ตอนนี้ก็ประชาชนบอกต้องพึ่งตัวเองนะคะแล้วไม่มีเงินเนี่ยตอนนี้ได้ข่าวว่า
ฮะ
หนี้นอกระบบเกิดขึ้นเยอะแยะเลยไปกู้
อุ้ย ไม่ต้องมาที่อื่นเลยที่แม่จันเนี่ยที่พื้นที่นี้แหละหมวกกันน็อก
นะ เป็นไงคะ นะ
นะครับ chopper เรานึกว่ามีแต่พื้นที่เรา
เฮ้ยพอพูดเรื่องนี้นี่แบบโอ้โหยืนยันได้เลยใช่ไหมคะว่ามีจริง
เยอะมาก
มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อก
อ๋อมาเก็บ
มาทำอะไรฮะอาชีพมอเตอร์ไซค์รับจ้างเกิดมากขึ้น
ร้อยละยี่สิบร้อยละสามสิบเต็มไปหมด
มาตามทวงหนี้
เราว่าต้องต้องช่วยกันตรงนี้อะค่ะ
ค่ะ
บางทีนี่ก็ พี่น้องประชาชนอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการในการไปกู้เงินเพราะว่าบางครั้งนี่ก็มีความจำเป็นในการใช้เงิน
ค่ะ อืม
ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถเอาเงินมาหมุนทันอย่างเงี้ยแต่บางทีเนี่ยสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยเพราะว่าเวลาหมวกกันน็อกเนี่ยรู้สึกว่าจะโหดหน่อยถ้าไม่ได้ก็มีการ
อื ม อ๋อ
เป็นยังไงนะพอต้องต้องถาม
อ๋อเป็นยังไงคะ
เนาะตอนนี้กันนะเนาะ ลบกัน
ข่าวอ่ะ
จะได้มาห่ม
หนีกันแล้วทำไงอ่ะ
ตอนนี้จะเอาตัวรอดนะกะเนาะเขามัน
อันนี้ตัวหลอดก่อน
อ๋อ
มาเขามาด่ามานี่มาด่ามาทุบมาตีมาคูอีอ่ะ
ครูอ่ะเนาะ ต้องฮูอ่ะนะ
อ่าลุกขึ้นพูดหน่อยลุกขึ้นพูดหน่อย กล้องมองไม่เห็น กล้องมองไม่เห็น
ใช่กันเนาะเป็นนี้กันเนาะ
อ่า อ่าไม่หน่อยอ่า
อันเขานี้กับเจ้าอืมแล้วก็เขากับจึงโหนะได้ยินเขาโอ้กันมาเนาะเขาโอ้เป็ดไปหรอกนะ
เอาไม่เป็นไรก็เข้าใจ
ฮะ
ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าไม่จ่ายเงินเนี่ยก็จะถูกทุบตี
ทุบตีเขาทุบตีค่ะ
อืม
ทุบตีแล้วก็ตอนนี้คนในหมู่บ้านบางคนก็หนีไปหนีหนี้เพราะไม่มีไม่มีเงิน
อืม ก็แต่บ่มีสตางค์เขากันหนีอ่ะเนาะมีก็คือเปิ่นกันหนีอ่ะค่ะอืมต้อง
นี่ก็ต้องช่วยกัน
อืม
เศรษฐกิจแบบนี้มันน่าเห็นใจเหมือนกัน
ช่วยกันอ่ะ
แล้วโครงการอย่างธนาคารชุมชนธนาคารประชาชนที่เคยมีล่ะคะ
นั่นกัน
ก็ก็ยังมีอยู่แต่บางทีเนี่ยมันตอนนี้รายได้มันไม่พอกับรายจ่าย
อืม
จากเดิมเนี่ยเขาหาเงินกันได้เนี่ยมันสามารถหมุนเวียนได้อย่างเช่นทำโอท็อปเมื่อก่อนก็ขายได้เดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวมาไหมล่ะลุงไม่มาเลย
อืม
และจะขายอะไรจะขายให้ใคร
ค่ะค่ะอืมอยากมีอะไรพูดพูดถึงรัฐบาลหน่อยคะ
ตลาดก็เงียบ
ฮะคนไหนจะพูด
อะไรกัน
คือเศรษฐกิจช่วงนี้มา
อ่ามามาลุกลุกขึ้นมาหน่อยอ่า
คือเศรษฐกิจช่วงนี้มันบ่ดีเนาะ
ค่ะ
เอ่อเจ้าบ้านบ้านนอกเขาก็บ่ค่อยมีรายได้อย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
เอ่อมาเหมือนตอนก่อนท่านนายกทักษิณนี่เอ่อรู้สึกว่าเศรษฐกิจเป็นดีเนาะเงินอย่างค่าขายอย่างก็คล่องตัวอีกอะเอ่อพอจะมีเงินหมุนเวียนอย่างเนาะเดี๋ยวนี้มันขาดผ่องอีกอะตึงตึงตึงตกผ่องเนาะ
อืม
ค่ะ
เศรษฐกิจขายของอย่างก็บ่ดีอ่ะ
ค่ะ
บ้านบ้านนอกเขาชนบทนี่รู้สึกว่าอิดกันพ่องฮะ
เหนื่อย
เหนื่อยฮะฮะ
เหนื่อยกันมาก
คิดถึงนายกทักษิณไหม
คิดถึงเดี๋ยวนี้นะคิดถึงเปิ่นใครให้เปิ่นมาเนาะหน้าวัน
เออ
เนี่ยใดใครให้เปิ่นมาฮะใคร
อ่า
จะทำอย่างไรเขากลับ
ให้เปิ่นกลับมาฮะ
พี่เปิ้ลดูอยู่นะเนี่ย
มา
อ่า
อ่า
เออ
อยากใครให้เปิ่นกลับมา
อ่าท่าน
อ่าภาวนาใครให้เปิ้นกลับมาเมืองไทยเฮาเนาะจะได้ช่วยพี่น้อง ชนบทบ้านนอกเฮารู้หลากหญ้าเนี่ยเนาะถ้าอู้ถึงคนที่เปิ้นมีนี่เปิ้นก็มีปัญหาเนาะอ่าทักษิณนี่เปิ้นเป็นคนเมืองเฮาคนเมืองเหนือเฮาเนาะอยากให้เปิ้นกลับมากู้เศรษฐกิจบ้านเฮาเนาะ
ค่ะ
อืมอ่า
น้ำตาไหลแล้วนะ
ค่ะ
แหมพูดถึงเรื่องทักษิณที่น้ำตาไหลกันเป็นแถวเลยนะคะ
ฮะฮะ โดยเฉพาะเฮาตึงตึงคิดถึงเปิ้นนักแกฮะ
ค่ะ
อยากเออจ้อยน่ะ
จะได้จะได้มาได้มันจะได้อามได้เนาะไอ้ปิกมา
จ้อยอยากให้คือเปิ้นปิกมาเนี่ยเนี่ยใดน่ะถึงว่าน่ะ
ถ้าไหวดีกาก็เซ็นกันไปหมดแล้ว
เออเซ็นน่ะได้เซ็นไปหมด
เป็นไงมีใครมาต่อต้านไหมคะ
ก็บ่หันมีไผฮะ
อืม
โดยเฉพาะทั้งนี้บ่มีไผต่อหาน
ตั้งบ้านตั้งบ้านนอกเขาเนี่ยมี